สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปท่องโลกการสื่อสารดิจิทัลกันนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน การสื่อสารถือเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์โลก และเมื่อมีเทคโนโลยีเข้ามา จึงทำให้การสื่อสารเปลี่ยนเป็นการสื่อสารดิจิทัล และสามารถนำเสนอเรื่องราวผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ได้ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสารได้อีกด้วย ผู้ส่งสารก็สามารถเป็นผู้รับสารได้ และผู้รับสารก็สามารถเป็นผู้ส่งสารได้เหมือนกัน
ในยุคที่ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุค สี่จุดศูนย์ ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี การสื่อสารด้วยสื่อออนไลน์เป็นการสื่อสารข้อมูลที่มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง มีรูปแบบการสื่อสารข้อมูลที่หลากหลาย ซึ่งสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของคนในยุคดิจิทัลนี้ การสื่อสารข้อมูลของมนุษย์ประกอบด้วย S ผู้ส่งสาร Sender หรือแหล่งสาร Source M สาร Message C สื่อหรือช่องทาง Media or Channel และ R ผู้รับสาร Receiver
เทคโนโลยีเปลี่ยนพฤติกรรมการสื่อสารของมนุษย์ การที่เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามารองรับการสื่อสาร ทำให้มีช่องทางการสื่อสารที่หลากหลาย มีประสิทธิภาพ และรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เช่น ไลน์ และเฟซบุ๊ก บนโลกของสื่อดิจิทัล คือโลกของการผสมผสาน ก็คือสื่อชนิดหนึ่งสามารถทำหน้าที่ได้หลายอย่าง เช่น ติ๊กต็อก ที่สามารถพูดคุยกันได้ ซื้อหรือขายของออนไลน์ก็ได้ นักสื่อสารต้องปรับตัวให้ทัน เพราะทุกอย่างเกาะติดกับเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทในการสื่อสารเพิ่มขึ้นทุกวัน เกิดโลกโซเชียลมีเดีย เพราะจากโลกที่เป็นส่วนตัวจะกลายเป็นโลกของส่วนกลางทันที เมื่อเนื้อหาที่โพสต์ส่งผ่านไปยังโลกของโซเชียลมีเดีย นักสื่อสารยุคใหม่ต้องมีจิตสำนึกที่เปิดกว้าง เคารพกติกา มีมารยาท มีจริยธรรมที่ดีในการสื่อสารมากขึ้น
ผู้รับสารกับบทบาทใหม่ในยุคดิจิทัล การสื่อสารในยุคอดีต เนื้อหาของสารจะถูกควบคุมโดยผู้ส่งสาร เมื่อการสื่อสารดิจิทัลเกิดขึ้นผู้รับสารจะกลับกลายเป็นผู้ที่มีบทบาท มิใช่เพียงแค่ผู้รับสารแบบพาสเซิฟหรือรับแต่เพียงอย่างเดียว
ไลฟ์สไตล์มีเดีย การเปลี่ยนแปลงของการสื่อสารมวลชนที่นำเทคโนโลยีในยุคดิจิทัลมาผสานเข้าด้วยกัน ช่องทางใหม่จากทีวีวิทยุหนังสือพิมพ์ ก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นสื่อที่ผสมทุกสื่อเข้าด้วยกัน คือคอมพิวเตอร์โทรศัพท์ การปฏิสัมพันธ์เนื้อหาแบบใหม่ กลายมาเป็นการแลกเปลี่ยนแบบแชร์ การผสมแบบมิกซ์ การเขียนหรือสร้างใหม่จากข้อมูลที่มีอยู่หรือการรีมิกซ์นั่นเอง
เนื้อหาใหม่เกิดจากชุมชนออนไลน์และผู้ใช้สารเป็นคนสร้าง การหาข้อมูลแบบใหม่ ผู้รับสารสามารถค้นหาและยังแบ่งปันข้อมูลไปให้คนอื่นได้อีกด้วย เมื่อยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทการสื่อสารในยุคดิจิทัล ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการสื่อสาร วิธีการในการสื่อสารของเทคโนโลยีทำให้เกิดการหลอมรวมของกระบวนการสื่อสาร โลกของออนไลน์ถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ไปแล้ว การสื่อสารจึงเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นออนไลน์เพิ่มขึ้น การสื่อสารมิใช่เพียงการเผยแพร่ความรู้เท่านั้น ต้องมีจิตสำนึกดี สร้างสรรค์ข้อมูลที่ดี ถูกต้อง เคารพกติกา มารยาท มีจริยธรรมในการสื่อสาร